ฮัลโหลครับเลวิสเลวิสเลวิสครับ มีใครคุยได้ไหมครับ
เดี๋ยวรอรอแป๊บนึงพี่ตี
ครับครับ
เขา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 มามาคุยด้วยพี่
วันวันศุกร์นี้ว่างไหมครับวันศุกร์นี้
วันศุกร์
ใช่
วันศุกร์นี้นะครับ
ใช่ใช่ครับ วันศุกร์เนี่ยวันที่สิบเก้าใช่ปะ
เล่นเล่นอะไรนะครับพี่
เล่นเล่นสี่สิบสี่สิบ เล่นไหม แต่ว่าอันนี้บอกไว้ก่อนว่าคือบอสผมเขาอยากเล่นแบบว่าเซ็ตเก้าอี้อ่ะ ก็เลยแบบว่าใช่ใช่อันนี้อันนี้ไม่มีแผนไม่มีแผนนะอันนี้แบบเหมือนมาขอเล่น
อ๋อ
แต่แต่ว่าถ้าถ้าไม่เล่นก็บอสผมก็จะยื่นริปเปอร์อยู่ดีเพราะว่าแบบเขาเขาเขาอยากเล่นถูกแกงอยู่ดี อันนี้บอสผมสั่งมานะ ใช่
ผมขอไว้ท้ายๆได้ไหมครับเพราะว่าช่วงนี้ผมแบบ ผมสับสับคนเยอะมากเลยอะ
มัน feel แบบคือผมนัดหลายแก๊งแล้วอะแบบมีคาร์ลอนก็มานัดมาแล้วแล้วก็นายวันวันก็มานัดมาแล้ว เหลือเลวิสนี่แหละ ดีเคก็เขาโดนอันนี้อยู่ก็รอเขาจบก่อน
ถึงว่าไอไอไอวันศุกร์นี่คือผมคิวสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
คิวแรกครับคิวแรก
อ่า เอาเอาเป็นคิวคิวคิวท้ายได้ไหมครับ
ไม่รู้ดิผมเขาเหมือนเขาคุยกันมาอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเริ่มเพราะว่าเหมือนแบบเขาตัดจบไปแล้วเขาออกไปแล้วด้วย เขาตัดจบว่าเดี๋ยวเริ่มจากเลวิสเขาบอกว่าเลวิสตึงสุด
ผมสลับคนเยอะมากแล้วครับช่วงนี้
ได้หรอ
ใช่ใช่ครับไม่รู้ว่าจะมันจะเล่นแล้วมันจะจะแบบ นี่หรือเปล่าครับ
จะสนุกไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเล่นเล่นเราเหมือนว่ามาลองกันลองกันด้วยครับแบบเริ่มต้นปีใหม่ที่ดี
เป็นศุกร์ศุกร์ศุกร์หน้าใช่ไหมครับ
วันที่สิบเก้าอ่ะใช่ใช่ครับศุกร์นะก็วันที่สิบเก้าวันที่สิบเก้า เนี่ยแบบมาถามว่าจะจะยื่นธรรมดาไหมหรือว่าจะริปเปอร์
เท่าไหร่นะครับมูลค่าเท่าไหร่นะครับ
ริปริปเปอร์มันเท่าไหร่พี่แจงยี่สิบห้าล้านปะ
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าใช่ไหมครับ
ยี่ห้ายี่ห้า
ประมาณกี่วันจบอะผมผมกลัวว่ามันจะยาวแล้วแผนแผนผมมันจะเดินต่อไม่ได้อะ
ไหวถึงวันไหนครับไหวถึงกี่โมง
สักเอ่อ
วันวันศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไหมแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ้าถ้าไม่ถึงยี่สิบห้า
สัก
เอ็ม ก็ตัดจบเลย ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ได้ได้ได้ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้ครับได้ครับได้
โอเคครับโอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเลเวท
ครับขอบคุณครับ
ครับ